สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับคุณสิริวัลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะเราอยู่กันในการฟ้าใสบายสิริวัลเพราะฉะนั้นต้องถามอาจารย์แล้วค่ะเราจะเห็นฟ้าใสๆไหมคะอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านความมั่นคง
ครับ ก็ ไม่อยากจะให้เครียดมากนะครับ ในเรื่องความมั่นคงซึ่งบางคนก็บอกว่าเครียด แต่จริงๆความมั่นคงปลอดภัย มันก็เป็นเรื่องของทุกคนนะครับความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความมั่นคงปลอดภัยของชุมชน ของครอบครัวของตัวคุณปุ้มเอง ของพวกผมนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ต้องมีการบริหารจัดการในลักษณะ ของยุคใหม่ ที่อาจจะต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยีทั้งหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชน ต้องคิดถึงเรื่องงบประมาณ ต้องคิดถึงเรื่องภัยพิบัติ ต้องคิดถึงเรื่อง นะครับกระบวนการข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับคิดถึงเรื่องสงคราม นะครับ ใน ภูมิภาคต่างๆที่ทำให้ราคาน้ำมันราคาพลังงานผันผวนคือทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นงานความมั่นคงซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับนั่นคือ ประเด็นก็คือว่า ไม่ต้องเป็นกังวลมากนักเพราะว่า เรามีคนที่มีความรู้เรามีระบบ นะครับที่เรารักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศมายาวนาน มากเลยนะ เป็นร้อยๆปีเนี่ยประเทศไทยก็ฝ่าวิกฤตมาได้เป็นเอกราช รักษาเอกราชรักษาธิปไตย รอดพ้นภัยพิบัติต่างๆมาได้แต่ว่ามันยากขึ้นใช่ครับคุณสิริวัลครับ แล้วก็ต้องตั้งหลักกันให้ดีคิดกันให้ดี เข้าสู่ระบบใหม่ให้ดี ว่าในยุคใหม่เนี่ย เราจะรักษาความมั่นคงปลอดภัยแบบไหนเอา ภาคประชาสังคมภาคประชาชนมามีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนบางระบบจะต้องดูแลตัวเองด้วยอย่างเช่นอย่าให้ใครเขาหลอกให้เราไปกดเงินให้เขาอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของอย่าให้ใครเขาหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นอย่าให้ใครเขาหลอกถ่ายรูปเราแล้วเอารูปเราไปขายอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยทั้งหมดนะครับซึ่งมันผสมกันระหว่างแบบเดิมๆ ก็คือแบบที่เป็นข้าศึกสงครามภัยจาก นอกประเทศนะครับภัยในอดีตอย่างเช่นคอมมิวนิสต์ภัยในปัจจุบันอย่างเช่นพวกกลุ่มหัวรุนแรง พวกก่อการร้าย นะครับพวกอิทธิพลของมหาอำนาจที่เข้ามาแทรกแซงประเทศและภัยคุกคามสมัยใหม่ อยู่หลังบ้านเรานี่เอง เรื่องของยาเสพติด นะครับเรื่องของโลกร้อนเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วม น้ำแล้ง นะครับแผ่นดินไหวเพราะปลูกไม่ได้ นะครับแปรปรวนไปหมดนะครับแต่ว่าโดยภาพรวม ก็ต้องถือว่า เรากำลังเปิดประเทศนะครับเรากำลัง กลับไปอยู่ในสถานการณ์ ที่จะมีการเชื่อมโยงกันอีกแต่ครั้งนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับก็จะเริ่มต้นตรงนี้ดีไหมครับคุณศิริวรรณครับว่าโลก
ได้เลยค่ะ
ไม่เหมือนเดิมยังไงนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
แล้ว เราต้องเตรียมตัวกันยังไงแล้วก็อะไรจะมา ถึงประเทศไทยบ้างทั้งเรื่องดีและไม่ดี นะครับเรื่องดีก็เยอะนะครับนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อวานที่ภูเก็ตก็มีความสุขกัน นะครับ ก็เริ่มเห็นความคึกคักนะครับ สนามบินก็ตอนนี้ก็มีการบ่นกันแล้วว่าแออัดนะครับสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเมื่อก่อนก็บ่นว่าไม่มีคนเลย ตอนนี้ก็
รอนานใช้เวลานานเขาบ่นกันค่ะอาจารย์
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องปรับตัวนะครับพรมแดนก็จะเปิดทยอยเปิดขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แต่เริ่มต้นด้วยโลกใบใหม่เนี่ยครับคุณศิริวรรณครับไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมยังไงนะครับ สองประเด็น ประเด็นหนึ่งมันเป็นโลกเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มันเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่นี้ไปตั้งแต่ปีนี้นะครับ ขีดความสามารถในการเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยี โดยเฉพาะในเรื่องของ ความสามารถของเครื่องไม้เครื่องมือทางคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นแต่ละปีเป็นเท่าตัว นะครับต่อไปอีกไม่กี่ปีครับคุณศิริวรรณครับเราออกอากาศแบบนี้นะครับ จะมีสมองกลแปลให้เราเป็น20ภาษาพร้อมกันเลย
ใช
ได้เลยนะครับเราพูดภาษาไทยเนี่ยเพื่อนบ้านลาวเพื่อนบ้านมาเลเซียเนี่ยฟังรายการผมกับคุณศิริวรรณเนี่ยเป็นภาษาถิ่นเขาได้เลยออกอากาศรายการสดได้เลย
่ อาจารย์ขอคุยนิดนึงตอนนี้เรามีแฟนรายการคอมเมนต์เข้ามาฟังจากลาวค่ะเพราะมันมี YouTube โซเชียลมีเดียด้วย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆไทยลาวนี่เป็นสองประเทศที่ไม่ต้องแปลเท่าไหร่นะครับ
เชิญค่ะ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็ไม่ได้รู้ศัพท์ทั้งหมดมันมีหลายศัพท์หลายคำเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ภาษาลาวก็เป็นภาษาของเขาเองแต่ว่า
ค่ะ
ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ คุยกันได้เลย นะครับอย่าง สะดวกสบายนะครับ ถ้าคุณศิริวรรณป่วยโทรไปเนี่ย นะครับหมอก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ออนไลน์เลยไม่ต้องเข้าคิวละไม่ต้องรอ นะครับไปโรงพยาบาลในอนาคตจะมีหมอหุ่นยนต์เยอะเลยนะครับ หมอหุ่นยนต์ตอนนี้เราเห็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆวิ่งในศูนย์การค้ามาขายสินค้าให้เราอันนั้นแค่หนังตัวอย่างนะครับต่อไปจะมีหุ่นยนต์เยอะมาก นะครับทั้งจราจร ทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงงานนะครับอันนี้ก็ต้อง ยอมรับว่า โลกก็จะเปลี่ยนไปชีวิตก็จะดีขึ้นแต่ในส่วนก็ท้าทาย ว่าเมื่อหุ่นยนต์มาแทนเรารถยนต์ขับได้เองโดยอัตโนมัติเหมือนเครื่องบินนะครับ แล้วคนจะทำอะไรนะครับแต่ว่าโลกใบนี้ครับก็จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆห้ามไม่ได้นะครับห้ามไม่ได้ ย้อนกลับไปดูก่อนโควิดสิครับ เราก็ไม่ค่อยใช้ ซื้อของออนไลน์กันเท่าไหร่ไม่ค่อยสั่งอาหารออนไลน์เดี๋ยวนี้คล่องกันหมดเลยครับ คล่องมากเลยครับกดนิดเดียวอาหารถึงหน้าบ้านเลย นะครับเราไม่เคยรู้จักหมอพร้อมเลยนะครับ ก่อนโควิดนี่เรารู้สึกว่ามันยากมากที่จะรู้จักหมอพร้อมที่จะฉีดวัคซีนแล้วไปดู นะครับรายละเอียดเดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะแต่ก็ยังไม่ได้ง่ายทั้งหมดนะครับ ยังมีคนที่ยังเข้าไม่ถึง ยังมีคนที่ไม่คุ้นเคยยังมีคนที่โดนมิจฉาชีพหลอก นะครับ ในเรื่องของออนไลน์อยู่ แต่ว่าโลกใบนี้ก็จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับและส่วนใหญ่เทคโนโลยีเหล่านี้อยู่ในมือของมหาอำนาจ อยู่ในมือของสหรัฐอเมริกาเกือบทั้งหมด นะครับจีนเองก็เริ่มผลิตเทคโนโลยีสมัยใหม่เรื่องปัญญาประดิษฐ์ เรื่องคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้นแต่ก็ยังห่างไกลจากสหรัฐเพราะฉะนั้นสหรัฐกับพันธมิตรก็ยังคุมโลกเทคโนโลยีโลกสื่อสาร โลกออนไลน์ นะครับอยู่เยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องที่เราต้องกลับไปเผชิญว่าเราจะคบหาสมาคมกับสหรัฐกับพันธมิตรของสหรัฐกับยุโรปที่จะเอาระบบสมัยใหม่ มาใช้เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนไทยยังไง ในขณะเดียวกันเราก็จะเลือก เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาจากจีนมาจากเกาหลี ยังไงนะครับ ที่จะ ราคาไม่แพงและทันสมัยอันนี้ก็จะเป็นโลกที่เราจะต้องเผชิญ ทีนี้ประเด็นที่สองก็คือว่าในโลกที่เราต้องเผชิญเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย นะครับเจ้าของเทคโนโลยีก็แบ่งเป็นขั้วเป็นค่ายชัดเจนขึ้น นะครับถ้าเราใช้เทคโนโลยีของฝรั่งของสหรัฐ แนวโน้มในอนาคตก็อาจจะต้องมีปัญหากับจีนในการใช้เทคโนโลยีของจีนอยู่เหมือนกันอย่างเช่นเราเห็นชัดเจนว่ามือถือของจีนเนี่ยใช้ระบบ Search Google ไม่ได้ นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้มากขึ้น เขาก็จะแบ่งออกมาเป็น2ขั้วชัดๆขึ้นโดยเฉพาะทางการทหารเนี่ยแบ่งแล้วนะครับคุณสิริวัลครับ ก็คือว่าถ้าเราใช้ยุทโธปกรณ์ของจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะไม่รับของฝรั่งจีนนี่หมายความว่ารัสเซียด้วยนะครับรัสเซียกับจีนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ จะใช้ของอเมริกันของยุโรปก็จะยากขึ้นเยอะ แล้วอย่างเช่นระบบมือถือ 5G 6G 7G เนี่ยมันก็จะแบ่งค่าชัดเจน ว่าจะใช้ของจีนหรือจะใช้ของ สหรัฐและพันธมิตรของเขานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโลกใหม่ระเบียบใหม่ที่ อิทธิพลของมหาอำนาจจะแข่งขันกันเข้มข้นขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากการกลัวจีนซะเยอะ สหรัฐอเมริกากลัวจีนว่าเมื่อจีนเติบใหญ่มากๆอิทธิพลเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งหมายเลขหนึ่ง นะครับของโลกแทนสหรัฐตรงนี้เขาบอกว่าสหรัฐยอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้ก็เลยประกาศยุทธศาสตร์ใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับในเอเชียโดยเฉพาะ นะครับเพื่อที่จะปิดล้อมจีนทอนกำลังจีน นะครับสกัดจีนไม่ให้จีนเนี่ยขึ้นมาเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของหลายคนยังไม่ต้องเชื่อนะครับฟังหูไว้หูก่อนเพราะว่าก็ยังมีอีกกลุ่มนึงบอกว่ามันก็อาจจะไม่จริงเสมอไปนะครับเพราะว่าจีนกับสหรัฐก็ยังต้องพึ่งพากัน การตลาดก็ส่วนใหญ่สหรัฐก็ไปลงทุนในจีน ผลิตสินค้าราคาถูกกลับไปขายมือถือชั้นดีที่เรา ซื้อกันราคาแพงๆนะครับคุณปุ้มครับ ผลิตในจีนทั้งนั้นตอนนี้มาผลิตในไทยบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ไปเวียดนามก็มีนะอาจารย์ตอนนี้กับอินเดีย
เยอะขึ้นเยอะครับแต่ยังไงก็ไม่เท่ากับในจีนแต่ขณะนี้สายการผลิตกำลังจะย้ายออกจากจีน นะครับไปอยู่ที่เวียดนามไปอยู่ที่มาเลเซียอินเดียเยอะขึ้นต่อไปอินเดียจะใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้แรงงานยังไม่พร้อมเท่าจีน นะครับแต่ก็เริ่มแล้วนะครับ มือถือชั้นดีราคาแพงจริงๆครับถ้าดูข้างหลังเนี่ย Made in Thailand เยอะแล้วนะครับย้ายโรงงานมาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วนะครับเงียบๆนะครับเพราะเขากลัวว่าถ้าไปอยู่ในจีนเนี่ยมันจะโดนคว่ำบาตรมันจะโดน นะครับคดีต่างๆอย่างที่เราเห็นในเรื่องของคดีจารกรรมเทคโนโลยีของลูกสาวบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนโดนจับในแคนาดา นะครับเขาก็เลยย้ายไปยังประเทศที่ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครหนึ่งในนั้นนะครับมีประเทศไทยด้วย นะครับมีเวียดนามมีมาเลเซียมีไทย นะครับที่ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครแล้วก็เขาเห็นว่าประเทศค่อนข้างพร้อม คมนาคมขนส่งของไทยเนี่ยดีกว่าเวียดนามเยอะ นะครับระบบกฎหมายก็ดีกว่าของเวียดนามยังเป็นระบบคอมมิวนิสต์อยู่นะครับ บางเรื่องก็ดีอย่างเช่นความขยันแข็งแข็งของ แรงงานเวียดนามเนี่ยไม่ใช่ว่าไทยไม่ขยันนะครับแต่ของเขาเนี่ยอายุน้อยกว่ามากและตื่นตัวเรื่องภาษา ตื่นตัวเรื่องการทำงานเยอะมากเลย นะครับแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะนะครับเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งเยอะ สนามบินยังเล็กอยู่เลยครับคุณ ศิริวัลครับของเวียดนามผมไปมาหลายรอบแล้ว นะครับ ถนนหนทางทางด่วนรถไฟฟ้านี่ยังน้อยมาก
ก็ยังสู้เราไม่ได้
อีกนานครับอีกนานแต่ว่าเขาจะได้เปรียบเรื่องแรงงานราคาถูกกว่าเราเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะแย่งตลาด วิทยุทรานซิสเตอร์นี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไปหมดแล้วตั้งนานแล้วและจริงๆตอนนี้ก็คนไม่ผลิตไม่ฟังไม่ซื้อแล้วด้วยซ้ำนะครับเขาฟังออนไลน์กัน
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็จะเจอกับโลกที่แข่งขันกันเข้มข้นขึ้น เชื่อมโยงกันมากขึ้น
ค่ะ
ทางการเมือง
ค่ะ
ทางความมั่นคงก็จะยิ่งแหลมคม นะครับจะเห็นสงครามตัวแทนอย่างเช่นเราเห็นในยุโรปนี่แหละครับระหว่างยูเครนกับรัสเซียหลังเบื้องหลังยูเครนก็เป็นพันธมิตรของสหรัฐกับสหรัฐเป็นหลักเบื้องหลังรัสเซียก็จะเป็น จีนแล้วก็มีอินเดียอยู่ห่างๆมีอีกหลายประเทศที่หนุนรวมทั้งท่าทีที่คลุมเครือของฝรั่งเศสเนี่ย ของเยอรมันในบางช่วงเนี่ยก็เดายากว่าเขาจริงๆประโยชน์ของเขา
คิดอะไรนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับและประโยชน์ของเขาเองก็อยู่ที่การซื้อก๊าซราคาถูกจากรัสเซีย นะครับทำให้เขาร่ำรวยมหาศาลอย่างทุกวันนี้เยอรมันรวยมาก นะครับก็เพราะว่าได้ก๊าซราคาถูกไปผลิตรถยนต์เยอรมันขายเราไงครับ ตอนนี้มันก็กลายเป็นประเด็นที่แหลมคมมากขึ้นว่าจะต้องคว่ำบาตรใคร นะครับเมื่อเกิดสงครามจะช่วยเหลือใครประเทศไทยเนี่ยใช้หลักง่ายๆครับ คุณศรีวรรณครับก็คือว่า ทำตามกติกาโลก โลกว่าไงก็ว่าตามนั้นจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับสอง ดูให้ดีเล็งให้ชัดว่าใครจะชนะก็อยู่ตรงนั้นนะครับจะได้ประโยชน์ทุกครั้งแต่มันอาจจะยากขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่มองไม่ยากหรอกครับว่าใครจะชนะถ้าคุยกันจริงๆนะครับ เรื่องแรงงานราคาถูกเนี่ยมันมองไม่ยากว่าใครจะชนะ เรื่องเทคโนโลยีก็มองไม่ยากเรื่องตลาดก็มองไม่ยากนะครับก็ไปอยู่ตรงนั้นก็จะได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เราทำตามกติกาสากลถ้าเห็นรัสเซีย ผิดกติกาโลกผิดกติกาของสหประชาชาติเราเป็นหนึ่งในสมาชิกลำดับต้นๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นผู้ก่อตั้งเพราะว่าเรามีปัญหาในช่วงสงครามโลกที่สองแต่ก็ลำดับต้นๆนั้นนะครับ เราก็จะต้อง บอกรัสเซียว่าจะต้องไม่ลุกลานประเทศเพื่อนบ้านด้วยกำลัง นะครับจะต้องใช้สันติวิธีแล้วก็ลงมติตามนั้น ส่วนการประจานประนามเขาการไปคว่ำบาตรเขาตามลำพังเนี่ยเราไม่ทำอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ประโยชน์อะไรคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรค้าขายกับเขาและ รักษาความเป็นเพื่อนไม่เป็นศัตรูจะดีกว่าแต่ถ้าเขาทำผิดกติกาสากลเราก็บอกเขาว่า โดยเวทีโลกเราก็ต้องลงมติแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาครับเมื่อ8 ปีก่อนตอนที่เขาบุกไครเมียแล้วก็ทำแบบนี้ครับ ผมค่อนข้างแปลกใจว่า ระหว่าง8 ปีนะครับที่เราลงมตินะครับ
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยกับรัสเซียบุกไครเมียกับช่วงตอนนี้ไม่เห็นด้วยกับรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยคนลืมไปเยอะเลยนะครับคนไปกังวลว่าไทยอยู่ข้างไหนไทยเราก็อยู่ข้างกติกาสากลนะครับ และอยู่อย่างนี้มาตลอด นะครับ
จุดนี้น่าสนใจนะอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้น8 ปีที่แล้วกับตอนนี้ถึงได้เกิดมิติการวิพากษ์วิจารณ์ที่แตกต่างออกไปคะ
ผมว่าโลกก็เปลี่ยนไปสื่อก็เปลี่ยนไป จริงๆการเมืองโลกก็ไม่ได้เปลี่ยนในยุโรปก็กลัวรัสเซียรัสเซียก็กลัวยุโรปต่างฝ่ายต่างกลัวกันก็เคยมีประวัติการรบ การยึดครองสงครามกันมา พอฝ่ายใดได้ประโยชน์ก็ขยายกำลังนาโต้ก็ขยายพันธมิตร รัสเซียก็ขยายกำลังการทหารขยายไปขยายมาก็ไปยึดพื้นที่ที่เป็นรัฐกันชนอย่างเช่นยูเครน ซึ่งมีประวัติซับซ้อนกับรัสเซียกับยุโรปก็เลยทะเลาะกันเลยระหว่างรัสเซียกับยุโรปนะครับนอกจากทะเลาะกับยูเครนแล้วซึ่งเผอิญยูเครนก็มีปัญหาภายในมีชนกลุ่มน้อยชาวรัสเซียเยอะ แล้วก็มีปัญหาความแปรปรวนเรื่องการเมืองรัสเซียก็มองว่าคนของเขาโดนคุกคาม นะครับแต่8 ปีเนี่ยคนก็ลืมไปแล้วว่า ตอนที่รัสเซียบุกเข้าไปยึดไครเมียมันก็มีการลงประชามติ นะครับของคนไครเมีย ว่าอยากจะไปอยู่กับรัสเซียเพราะว่าอยู่กับยูเครนดูแล้วไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ นะครับก็เลยอยากกลับไปอยู่กับ รัสเซียแต่ทางยูเครนก็บอกว่า ไอ้วันลงประชามติเนี่ย ทหารรัสเซียอยู่เต็มยูเครนใครจะกล้าลงมติแบบอื่น แต่รัสเซียก็บอกไม่จริง คนส่วนใหญ่ก็รักรัสเซียพูดภาษารัสเซียได้
ค่ะ ค่ะ
แค่เอากำลังไปวางเพื่อให้เกิดความสงบในการลงประชามติเพราะว่าเขาโดนลุกลานโดนคุกคาม
ค่ะ
สหประชาชาติก็ไม่ได้รับรองประชามตินั้นแต่ประชามตินั้นเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ ขอกลับไปอยู่กับรัสเซีย นะครับประเทศเหล่านี้แตกตัวออกจาก รัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตหลังสงครามโลก ขอโทษนะหลังสงครามเย็นสิ้นสุดนะครับโทษทีครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายประเทศก็ตั้งหลักได้หลายประเทศก็ตั้งหลักไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ก็ขอกลับไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียก็บอกว่าดี8
ค่ะ
ปีที่แล้วเราก็บอกว่าใช่แต่ว่า มันเป็นการใช้กำลังนะ มันเป็นการ นะครับไม่ได้ทำตามกติกาสากลเราก็ลงมติไม่เห็นด้วย นะครับคราวนี้ก็คล้ายๆกัน เราก็ลงมติอย่างเดิมแต่คนไม่ได้เทียบกันเพราะว่าเหตุการณ์มัน ในบริบทของยุคใหม่นี้8 ปีนี่มันอาจจะถึงกับ80 ปี นะครับเวลา ออนไลน์อินเทอร์เน็ตเลยนะครับเพราะทุกวัน8 ชั่วโมงนี่โอ้โหเรื่องมันเยอะมาก นะครับ
ค่ะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันแทบจะต่อกันไม่ได้แล้ว8 ปีนะครับ จนต้องเอาหยิบขึ้นมาพูดใหม่ ว่าหลายเรื่องมันก็ไม่ได้เปลี่ยน นะครับการแข่งขันการไม่ลงรอยกันของมหาอำนาจไม่เคยเปลี่ยนเป็นพันปีแล้วครับ นะครับไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็เมื่อไหร่มหาอำนาจเบอร์2เข้มแข็งขึ้นก็ทะยานขึ้นมาดึงมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งลงจากบัลลังก์ก็เกิดมหาสงครามแทบทุกครั้งเลยครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดสงครามเพราะว่ามหาอำนาจเบอร์2ต้องการที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่อย่างเช่นเยอรมันต้องการขึ้นมาเป็นใหญ่ฝรั่งเศสต้องการขึ้นมาเป็นใหญ่ นะครับแทนอังกฤษนะครับแทนฮอลแลนด์นะครับแทนโปรตุเกสอะไรพวกนี้นะครับก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับคราวนี้สหรัฐกับจีนก็ดูท่าทางจะตั้งท่าแข่งขันกันค่อนข้างมาก มีการจัดกลุ่ม นะครับพันธมิตรใหม่ๆเยอะอย่างที่เราได้ยินกลุ่มควอด ที่อเมริกาไปเรียกญี่ปุ่นไปเรียก ไปเชื้อเชิญนะครับอย่าว่าเรียกเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะมองว่า นะครับเรา พูดจารุนแรงนะครับก็ไปเชื้อเชิญ
ค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้มาเป็นพันธมิตรกันซึ่งจีนก็บอกว่าไอ้นี่มันเป็น พันธมิตรที่ต่อต้านจีนนี่ นะครับหรือว่าไปเชื้อเชิญอังกฤษไปเชื้อเชิญออสเตรเลียมาร่วม นะครับทำกิจกรรมสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ในกลุ่มออกัสหรือไอ้นี่เมื่อไม่กี่เดือนมาเองนะครับจีนก็มองว่าไอ้นี่เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีนิวเคลียร์เรือดำน้ำให้กับออสเตรเลียทำให้ออสเตรเลียติดอาวุธนิวเคลียร์ได้ แล้วก็จะเป็นปัญหาให้กับจีนในภูมิภาคนี้เพราะออสเตรเลียเขาประกาศอยู่ข้างอเมริกาชัดเจน
ค่ะ
นั้นเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไทยก็ระวังอยู่แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไม่ออกตัว นะครับแล้วก็พอทำอะไรไทยก็จะ ใช้ยุทธศาสตร์ของอาเซียนเป็นหลัก อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาประกาศยุทธศาสตร์ไปว่าต่อไปจะต้องมีอินเดียเข้ามาร่วมในเอเชียเป็นอินโดแปซิฟิกแทนที่จะเป็นอีสต์เอเชีย นะครับแล้วก็จะมีเขตเศรษฐกิจใหม่เขตเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกมี13ประเทศจะเข้ามาร่วมด้วยยกเว้นอาเซียนบางประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไทยก็ออกตัวว่าจะต้องทำตามกรอบของอาเซียน ที่ไทยเคยได้ช่วยจัดการวางกรอบไว้แล้ว ว่าถ้าจะคบหาสมาคมกับสหรัฐ ในกรอบยุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐเนี่ยอาเซียนควรจะทำอะไรมีมติอยู่แล้ว มตินั้นเราก็เรียกว่า AOIP หรือว่า ASEAN Outlook on Indo-Pacific คือพูดง่ายๆว่าเราก็เห็นด้วยกับอเมริกันว่าถ้าอเมริกันจะมารักษาเส้นทางเดินเรือในเอเชียให้ปลอดภัยดีกับเราเราชอบ ไม่เป็นไรแต่ถ้าอเมริกาจะเอากำลัง รบ เรือรบมาวางในทะเลจีนใต้แล้วไปทะเลาะกับจีนนี่เราไม่เห็นด้วยเราไม่เอา นะครับกรอบตรงนี้มันวางไว้ชัดเจนแต่อเมริกาเขาก็คลุมเครือว่าเส้นทางเดินเรือที่ปลอดภัยเนี่ยหมายรวมถึงกองกำลังของเขาจะต้องเปิดทางนะครับแล้วก็กดดันไม่ให้จีนเอากองกำลังนะครับไปปิดทางในทะเลจีนใต้อันนั้นคือปัญหาเพราะว่าจีนเขาเอากำลังมาวางในทะเลจีนใต้ในเขตที่มีข้อพิพาทเรื่องดินแดนกันอยู่ แล้วก็ประกาศไม่ให้กองกำลังอื่นเข้าในพื้นที่นั้นถ้าไม่ได้รับอนุญาตซึ่งอเมริกาก็ไม่ฟังแล้วก็ใช้กองกำลังของสหรัฐเข้าไปในพื้นที่นั้นอยู่ตลอดเวลาแต่ประเทศอื่นๆไม่กล้า อเมริกาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะช่วย ประเทศที่ไปอ้างกรรมสิทธิ์กับจีนอย่างเช่นมาเลเซียบรูไนเนี่ยเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะช่วยนะครับไทยเราอยู่ตรงกลาง ก็พยายามที่จะ ไม่ทำอะไรให้มัน ขัดแย้งกับทั้งสองมหาอำนาจนี้นะครับแล้วก็ใช้กติกาของอาเซียน นะครับคือนี้คือบรรยากาศที่ผม คุยกับคุณปุ้มว่า ขออนุญาตเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเยอะการแข่งขันมันเข้มข้นขึ้น
ค่ะ
เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ก้าวหน้าขึ้นการค้าสมัยใหม่ก็จะตามมานะครับเทคโนโลยีอย่างบางอย่างที่เขาสนใจอย่างเช่นเรื่องของการแพทย์ เรื่องของวัคซีนเนี่ยก็จะเติบโตมโหฬารมหาศาล โรคนี้หยุดไปเดี๋ยวก็จะมีระบาดฝีดาษลิงจะมีอะไรเยอะตามมาอุตสาหกรรมตรงนี้ก็จะโตมากนะครับแล้วก็ไทยก็ถูกเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาเล็งเป้าว่าน่าจะมีศักยภาพ ในการ นะครับ เดินหน้าเรื่องอุตสาหกรรม เรื่องของอุตสาหกรรมการแพทย์ซึ่งรัฐบาลไทยก็บรรจุอยู่ในวาระที่จะคุยกันในที่ประชุมนานาชาติอย่างเช่นที่ประชุมเอเปก ปลายปีนี้นะครับอุตสาหกรรมสมัยใหม่อย่างเช่นเรื่องพลังงานหมุนเวียนพลังงานสีเขียว นะครับเรื่องการอนุรักษ์โลกก็กำลังถูกมองว่าหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดใหม่ นะครับเผลอแป๊บเดียวครับรถไฟฟ้าวิ่งกันเต็มเมืองละ
สารพัดสีเลยค่ะ
เมื่ อหลายปีก่อนเนี่ยผมเคยเชิญท่าน ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้ว่าไปแล้วนะครับ ตอนผู้ว่ากรุงเทพมหานครเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ผมดูแล
อ๋อ ท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเหรอคะ
หลังจากที่ท่านลงจากรัฐมนตรีคมนาคมใช่ครับก็มาบรรยายให้สถาบันที่ผมดูแลและรับผิดชอบหลักสูตรผู้บริหารอยู่นะครับท่านก็บอกว่า มีใครเห็นรถไฟฟ้าเป็นหมื่นคันบ้างอันนี้ประมาณหลายปีแล้วนะครับ บอกว่าอาจารย์เห็นไหมรถไฟฟ้าเป็นหมื่นหมื่นคันผมบอกผมเห็นบ้างแต่น้อยท่านบอกโอ้มันเยอะมากอนาคตมันอยู่ตรงหน้าเราเราต้องดูให้ดี ต่อไปนี้คือเมื่อหลายปีก่อนท่านบอกว่าตึกไหนไม่มีที่เสียบรถไฟฟ้าเนี่ยจะยากละจะขายยากแล้ว นะครับตึกที่ท่านดูแลสมัยก่อนที่ท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยมีที่เสียบรถไฟฟ้าหมดเลย นะครับ ซึ่งก็จริงนะครับเดี๋ยวนี้ตึกไหนไม่มีที่เสียบรถไฟฟ้าแล้วคนจะซื้อรถไฟฟ้าไปเสียบตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมองอนาคตให้ออกแล้วก็หลายคนก็มองออกนะครับว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆเหล่านี้จะมาแป๊บเดียวเนี่ยรถไฟฟ้าจีนเนี่ยแทบจะยึดตลาดไปแล้วนะครับ ญี่ปุ่นยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ นะครับในยุโรปเขาก็ประกาศอีกไม่กี่ปีคือจะเลิกใช้รถที่ใช้พลังงานน้ำมันกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมนี้มาเร็วมากเลยนะครับแล้วก็จะต้องปรับตัวกันอีกเยอะ
ค่ะอาจารย์
นะครับแต่ว่าโชคดีที่เราก็เล็งเห็นเรื่องพวกนี้อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ แต่ว่าจะเดินจริงได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานต่างๆจะเอายุทธศาสตร์ชาติไปใช้จริงไหมแต่ว่าการเล็งเห็นเนี่ยไม่เป็นปัญหาแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าอนาคตอยู่ใน
ยุทธศาสตร์ละ
มือเรา อยู่
ค่ะ
มาถึงแล้ว หลายคนไม่กลับไปเรียนออนไซต์ทั้งหมดแล้วนะครับ เรียนออนไลน์ถูกกว่าเยอะนะครับแต่มันอาจจะต้องปรับตัว นะครับผมก็คงไม่ไปที่สถานีคุณศิริวรรณบ่อยแล้วครับผมก็จะออนไลน์ตรงนี้ครับไม่ว่าจะมีโควิดแล้วไม่มีโควิด มันสะดวกกว่าเยอะครับ
สะดวกนะคะอาจารย์และประหยัดเวลาทำงานได้มากขึ้นค่ะ
มาก สมัยก่อนผมต้องฝ่ารถติด ไปที่สถานีไปจอดข้างๆกำแพงเดินเข้าไป แล้วก็บางครั้งสุนัขก็ไล่ตามนะครับ บางครั้งก็ต้องจอดที่นู่นที่นี่เติมน้ำมันใช่ไหมครับ บางครั้งก็ต้องหลบคูน้ำท่วมกว่าจะถึงสถานีเนี่ยโอ้โหใช้เวลามาก ถูกไหมครับนี่โลกเปลี่ยนไปแล้วเราไม่กลับไปตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็ใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นหลายอย่างจะไม่กลับไปอีกแล้วหลายคนไม่กลับไปที่ทำงานแล้วนะครับจะทำงานที่บ้านแล้วนะครับ
อาจารย์พูดตรงนี้น่าสนใจวันก่อนน้องคนหนึ่งบอกว่าวันนี้คนทำงานเริ่มมีคำถามกับตัวเองว่าถ้าต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศ 100% อาจจะลาออกหรือเปลี่ยนงานเราเห็นภาพแบบนั้นที่สหรัฐอเมริกามากขึ้นอาจารย์พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้พูดถึงทุกครั้งระบอบการเมืองโลกไม่เคยเปลี่ยนชอบคำนี้จังเลยค่ะอาจารย์ทำให้เห็นว่าทุกครั้งที่เบอร์หนึ่งถูกเบอร์สองขึ้นมาเบียดและเกิดการแย่งชิงจะเป็นเบอร์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นสมัยเยอรมันฝรั่งเศสโปรตุเกสหรือในอดีตที่เป็นอาณาจักรมากมายก็ตามสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้ววันนี้บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเราจะอยู่สงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าอาจารย์ปณิธานทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าสิ่งที่เปลี่ยนคือการรับรู้ข้อมูลข่าวสารประเทศที่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองแต่วันนี้สหรัฐที่ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอนเลยการหายใจรดต้นคอของจีนไม่ใช่เรื่องง่ายอาจารย์คะอีกสัก2
ใช่ครับ
นาทีก่อนพักฟังโฆษณาเชิญค่ะ
ครับเดี๋ยวหลังจากพักแล้วเราจะกลับมาพูดเรื่องเมืองไทย นะครับเยอะหน่อยนะครับว่าเราจะเดินยังไง เรื่องการเมืองที่กำลังผกผันอยู่กำลังค่อนข้างที่จะคึกคักด้วยนะครับแต่ว่าสรุปในช่วงนี้ก็คือว่าอย่าไปกลัวเรื่องโลกใหม่ นะครับโลกใบนี้มันจะทำให้เราสะดวกสบายแต่ต้องรู้ทันเราจะต้องทันในการบริหาร นะครับ ขาย พืชผลเกษตรออนไลน์ได้เลยครับ จากหน้าฟาร์มเลยครับจากหน้าที่ดินเล็กๆของเราเนี่ยครับไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางได้เยอะเลย นะครับถ้าปุ๋ยแพงนะครับ กัดฟันสัก 2-3 ปีนะครับใช้เกษตรแผนใหม่นะครับ ไปได้เลย ทดสอบแล้ว นะครับหลายคนกลับต่างจังหวัดเลย มีความสุขกว่าอยู่ในกรุงเทพเยอะไม่ใช่กรุงเทพไม่ดีนะครับแต่กรุงเทพก็มีโครงการอีก200กว่าโครงการที่ผู้ว่าที่ยังทำไม่เสร็จกำลังทำอยู่นะครับแต่ว่าในหลายจังหวัดอยู่ได้แล้วนะครับก็มีความสุขไปเลยครับหลายคนกลับเลยเพราะว่าออนไลน์ได้หมดแล้ว นะครับไม่ต้องเดินทางจะซื้อจะขายอะไรเดี๋ยวมีคนมารับหน้างานเลย ก็ทำได้แต่ว่าต้องลงทุนเยอะต้องปรับตัวเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงแรกๆอาจจะลำบากน้องๆนักข่าวที่ไปทำเกษตรนะครับโอ้ย 3-4 ปีแรกลำบากมาก นะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็สบายขึ้นเยอะ และตอนนี้ไม่กลับมาแล้วนะครับ ขายของสนุกสนานส่งออกนอกหมดเลยครับสินค้าเกษตรดีๆปลอดสารนะครับ อันนี้ก็อย่าไปกลัวแต่ว่าต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่รัฐบาลหลายรัฐบาลก็จะมีโครงการฝึกนะครับให้เราได้คุ้นกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับมหาวิทยาลัยก็มีและเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยให้เรียนฟรีเยอะนะครับ ฝึกฝนเรียนฟรีนะครับคอร์สออนไลน์แล้วก็จะได้เก่งขึ้นอีกเยอะนะครับก็พยายามดูนะครับว่า โรงเรียนท้องถิ่นตรงไหนจะฝึกอะไรเราก็ไปตรงนั้นนะครับเรียนฟรีในโลกใบใหม่เนี่ยเราก็จะได้ความรู้ใหม่เข้ามานะครับก็ไม่ต้องกลัวครับ
ค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะดร.ปณิธานจะนำมุมที่น่าสนใจเดี๋ยวมาแชร์มาแบ่งปันกันต่อพักฟังโฆษณาแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ฟัง